เฮ้ยเกมนี้เกมดีเนี่ยปิดเสียงเพลงได้นะครับโอเคอย่างแรกคือเราต้อง เอาไข่ออกมาใช่ไหมอ่ะเฮ้ยเชี่ยมันออกมาอย่างนี้เหรอคือเราต้องมากดออกเองเหรอโอเค เสร็จแล้วก็เอาไข่มาวางนะครับนะอ๋อรอเวลาไข่ฟักครับฟักดูดิ
Trulimero Trulicina.
เฮ้ย ได้แมวครับผมโอเคนี่คืออะไรอ่ะ หอคือดูเหมือนว่าไอ้แมวตัวนี้เนี่ยมันจะฟักไข่ออกมาครับ แล้วเราก็สามารถเอาไข่มันเนี่ยมาขายได้ใช่ไหมอ๋อนี่ไงเราสามารถเอาไข่มันเนี่ยมาขายต่อได้ครับโอ้ มันคือธุรกิจธุรกรรมนี่เองโอเคนะเราลองสุ่มสัตว์ต่อดิเดี๋ยวเรามาสุ่มไข่ต่อแล้วกันนะ อุ้ยร้อยห้าสิบบาทพอไหมเนี่ยเอ้ยพอว่ะ ไป โอเคฟองที่สอง ดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรครับ ดูจากฟองเนี่ยน่าจะเป็นคาปูชิน่าอ๋อมันมีชื่อไข่บอกอยู่ว่าเป็นตัวอะไรครับอ๋อนี่เราสามารถอัปเกรดเจ้าแมวน้อยนี้ได้ด้วยนะคุณผู้ชมนะถ้าเราอัปเกรดมันเนี่ยมันจะเป็นไง อ๋อแค่มันจะให้ตังค์เยอะขึ้น เฮ้ยมีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงครับผมเอาแล้วคุณผู้ชม เอาไปขายก่อนนะครับนะไป โอเค หาไข่ต่อหาไข่ต่อมา เฮ้ย ไข่อะไรอะแก๊งสเตอร์โอ้ไอตัวแก๊งสเตอร์ครับโอเคเฟี้ยว มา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  มาวางเลย โอ้คาปูชิน่าพร้อมแล้ว โอเคโอ้คาปูชิน่าเป็นระดับ rare เหรอเนี่ยโอเคเอาแก๊งสเตอร์แก๊งสเตอร์อู้อัปเกรดหน่อยอัปเกรดนี่อัปเกรดอัปเกรดไข่เราเริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับดูนี่ดิเก็บเก็บเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บไปขายก่อนนะครับนะมา โอเคอุ้ยเราสามารถเกิดใหม่ได้ด้วยนะก็มีเป้าหมายนะก็คือมีเงินหนึ่งแสนแล้วก็ต้องการในตัว brainrot ตัวนี้นะครับพอเราเกิดใหม่เนี่ยเราก็จะได้รางวัลเป็นเหมือนกับสล็อตเพิ่มสองอันแล้วก็เงินบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคตอนนี้เราเริ่มรวยแล้วว่ะ ผมว่ามันหาเงินง่ายอยู่นะ มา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 ฟักต่อเลยฟักต่อเลยเฮ้ย ห้าแสนว่ะคุณผู้ชมนี่ถ้าคุณซื้อไม่ได้อะดิมันทำไมมันถึงไข่นี้ออกมาวะอุ้ยไข่ตัวอะไรอะผมว่าผมเก็บตังค์เลยว่ะผมจะไม่ซื้ออะไรแล้วผมเก็บตังค์ห้าแสน ผมจะซื้อไข่วันนี้มันจะหายป่ะวะคุณผู้ชม มันจะมีหายหรือเปล่าเอางี้ดีกว่าซื้อมันจะมีหายไปไหมถ้าเกิดเราไม่ซื้อเหมือนไม่มีไงเหมือนจะไม่มีเวลาจำกัดป่ะจนกว่าเราจะกดอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยทำไมมันออกมาอย่างนี้อ่ะออกมันก็ตายห่าดิคุณผู้ชมไม่มีตังค์ครับผม อัปเกรดก่อนงั้นผมว่าผมอัปเกรดในพวกนี้ดีกว่าเนี่ย อัปเกรดให้มันทำเงินได้เยอะๆแล้วเราก็เอาเงินไปขายครับ เฮ้ยผมอยู่ดีได้ไข่อะไรมาไม่รู้ว่ะ โอเค ตอนนี้เรามีเงิน แปดพัน ครับความฝันเรายังอีกไกลว่ะเรามีเงิน แปดพัน เองมาโอ้ผมว่าเราต้องยอมแพ้ว่ะคุณผู้ชมเราต้องยอมแพ้ครับ คือมันไม่ได้นะห้าแสนไม่งั้นเราจะไม่ได้เห็นตัวอื่นนะไป โอ้โหไอ้เหี้ยฟองต่อไปห้าหมื่น Blood Moon ระดับ epic ครับแม่งแม่งลดลงมาจากห้าแสนเหลือห้าหมื่นแต่ผมคิดว่าเราไหวอยู่นะห้าหมื่นอ่ะห้าหมื่นพอเป็นไปได้ว่ะ ห้าหมื่นพอจับต้องได้ครับเนี่ยตอนนี้เราขายเมื่อกี้เนี่ยเราได้มาอีกเนี่ยเรามีหมื่นสี่ละมันมีอีวงอีเวนต์อะไรไหมลองไปเดินดูก่อนไหม craft machine เอ้ยมีมีโต๊ะ craft ว่ะ ไปลองดูสิ โอ้ โอเคโอเคมันจะมีบางตัวที่สามารถ craft ได้ถ้าเกิดว่าเอาตัวละคร โอเค มัน craft ได้ครับ craft ได้ครับโอเคโอเค ตอนนี้มันมีกิจกรรมฮาโลวีนอยู่ไงเมื่อกี้มันคือไข่ฮาโลวีนคุณผู้ชมดูดิ Halloween House นี่คืออะไรอ่ะ ร้านแลกของโอ้ แล้วเราหาฟักทองจากไหนวะเชี่ยเมื่อกี้ผมเสียดายว่ะผมได้ไข่ฮาโลวีนมานะเว้ย spooky อ่ะ ห้าแสนน่ะ มามามาขายของขายของดูดิ ได้เงินมา สองหมื่นกว่านะอีกนิดเดียวว่ะไข่ห้าหมื่นต้องเป็นของเราครับอีกนิดเดียวครับผม อัพหน่อยอัพหน่อยอัพหน่อย อัพหน่อยอัพหน่อยเชียเนี่ยคือฮาโลวีนคุณผู้ชม เนี่ยคือฮาโลวีนเนี่ยเนี่ยดูดิ ที่ดูตัวละครฮาโลวีนเนี่ยเมื่อกี้เราอาจจะได้ตัวนี้ก็ได้เนี่ย spooky อะไรเนี่ยดูดิโอ้โหดูแต่ละตัวพี่เขาดิตึงๆทั้งนั้นครับผมขโมยได้ไหมเนี่ย ขโมยได้นะผมเชื่อว่าเราก็ไม่ชอบหรอกให้ใครมาขโมยของเรานะครับ โอเคตอนนี้เรามีสี่หมื่นแล้วมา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 อีกแค่ประมาณ เก้าพัน ครับคุณผู้ชมเรียบร้อย โอเคห้าหมื่น ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับไข่ Blood Moon นะครับนะติดสถานะ Blood Moon ด้วยโอเคสามนาทีเดี๋ยวเจอกันน้องไหนดูซิไข่ฟองต่อไปครับเราลองกดสุ่มดู โอเคห้าสิบบาทซื้อได้อยู่นะครับนะซื้อไป คือตอนนี้เราซื้อไปก่อนนะครับอันนี้น่าจะพร้อมแล้วเจ้านก อ่ะเรียบร้อย อัปเกรดให้มันด้วย ดูฟองต่อไปดิเอาเอามา อุ้ยร้อยเดียวว่ะแก๊งสเตอร์ แก๊งสเตอร์เรามีแล้วนะเราจะไม่เอาตัวซ้ำนะครับอ่ะ เฮ้ยไอ้กุ้งว่ะ เฮ้ยคาปูชิน่าแอสซาซิโนมีแล้วนะครับไม่เอา มีแล้วไม่เอาเราจะสุ่มหาตัวที่เราไม่มีเท่านั้นนะครับ สองแสนห้า legendary เชี่ยมันเอาเงินมันมายั่วผมว่ะเชี่ยแล้วไงเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันโลภว่าเกิดความโลภในในใจใจ เกิดความโลภขึ้นมาในจิตใจนะครับการจะหาสองแสนห้ามันสองแสนห้าผมว่ามันยังห่างไกลผมว่าสองแสนห้ามันห่างไกลเราไปว่ะคุณผู้ชมผมว่าเรายังไม่พร้อมมาเอาฝ่ายใหม่ดีกว่า โอเค ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวเราก็มีตังค์เดี๋ยวเราก็มีตังค์ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยนี่ไง อุ้ยเราได้ไข่เจ้าปาโลมามาครับถ้าเกิดว่ามันต้องเกิดใหม่ต้องใช้ตัวนี้เว้ยอุ้ยนี่อันนี้ โอเค อู้เป็นเจ้าอูฐนี่หว่าบัตรมูลฟิโกรคาเมโลเชียเอาวะอัปเกรด อัปเกรดกันอัปเกรด ตัวนี้ต้องอัปเกรดเยอะๆเลยตัวนี้ตัวนี้รักตัวนี้รักระดับ epic นะครับเฮ้ยตุงตุงตุงซาฮูตุงตุงตุงซาฮูเลยไม่เคยได้นะครับตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือเราเก็บเงินให้ได้แสนหนึ่งนะครับถ้าเกิดใหม่อูฐก็หายอะดินี่กูเพิ่งได้อูฐมาอูฐจะหายถ้าเราเกิดใหม่นะครับเรามีเงินแสนหนึ่งว่ะเกิดใหม่โชว์ไปเกิดใหม่โชว์คนดูไปแล้วกันไม่ต้องเสียดายหรอกไป ลุยเลย นั่นนะ เฮ้ย ไม่หายว่ะ เฮ้ย มันไม่หายว่ะ อ๋อ มันแค่เพิ่มชั้นขึ้นมาเว้ย ดูดิ อ๋อ นี่ไง โอเค เฟี้ยว เกมดีครับผม เกิดใหม่แล้วไม่หาย เกมดีครับ เกิดใหม่ครั้งต่อไปคือใช้ตัวนี้ epic แล้วก็เงินล้านหนึ่ง แอสซาซิโนไม่เอา ผมอยากได้ตัวไม่ซ้ำนะ ผมจะสุ่มหาไข่ที่มันไม่ซ้ำนะครับ จะมีดวงสุ่มได้อีกไหมนะ ไข่ห้าแสน โอเค สองแสนห้า legendary ครับ แป๊บเดียวปะ สองแสนห้าน่าจะแป๊บเดียวสำหรับเราแล้วตอนนี้เพราะว่านี่คือโรงงานผลิตไข่ brainrot ครับผม เราจับตัวพวก brainrot มาแล้วก็ให้มันมาฟักไข่แล้วก็เอาไข่มันไปขายนะครับนะนี่ปะ อีกนิดเดียว สองแสนห้า แต่ผมว่า rate มันออกง่ายอยู่นะ rate ไข่อะเพราะว่า rate ไข่มันไม่ขี้เหนียวนะ คือมันแบบว่ามันมีเวลาบอกด้วยนะว่าไข่ระดับไหนจะออกตอนไหนนะครับ โอเคน่าจะพอแล้วนะครับนะปะ โอเค สองแสนห้า ซื้อมาเลย เรียบร้อย เอาตัวนี้ออกแล้วกัน ตัวเนี้ยเก็บมา แล้วก็วางไป โอ้เจ็ดนาที โอเคไม่ต้องเอามา เอ้ย เราสามารถเอามาจูงเล่นได้ด้วยนะเนี่ย ถ้าเราเกิดเรามีตัวเท่ๆเราไปขิงอะไรเงี้ยนะ เราขาย brainrot ที่ไหนวะ เดี๋ยวก่อน มันเอาตัว brainrot ไปขายที่ไหนได้ปะเอ๊ะ มันมีตัวตรงไหนที่เอาไปขาย brainrot ได้ไหม เราจะขายตัวละคร brainrot ทิ้งที่ไหนดีอะเหมือนผมเห็นว่ามันขายตัว brainrot ได้นะ เอ๊ะ เหมือนผมเห็นว่ามันขายตัว brainrot ได้ มันขายที่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง sell brainrot ข้างบนนี่มาเรากดไข่เลย ตอนนี้เรามีไข่ epic กับไข่ legendary ที่พร้อมแล้วนะครับ ไปเลย เจ็ดล้าน โอ้โหไอ้เหี้ยมึงแม่งพอกูหาเงินหลักแสนได้ ไอ้เหี้ยแม่งมีไข่ใบละเจ็ดล้านมานะครับ บ้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เหมือน เหมือนกับเสียฟรีไปเลยอะตัวเนี้ย หาไม่ทันหรอก เจ็ดล้านนะครับ เอาใหม่ โอเค ห้าหมื่นนะครับ กูจะร้องไห้นะครับนะเมื่อกี้ โอเค ระหว่างนี้แล้วก็มาสุ่มไข่เล่นแล้วกัน ตัวห้าหมื่นเนี่ยว่า เอาดิ ตัวซ้ำนะครับ แต่ก็อยากเอาอะโห ไม่มีเลยครับ ไม่มีโผล่มาเลย หุ้ย พันห้าตัวอะไรอะ ตัวกบเหรอ โอเค เฮ้ย อะไรอะ epic ว่ะ เฮ้ย ตัวนี้เป็นตัวที่เราต้องการนี่ว่ะปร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 ริงปรรุ่งอะไรนั่นนะครับนะ หาต่อ หาต่อนะครับ มาหาตัวละครต่อ เผื่อว่าเราจะได้ตัวราคาไม่แพงมากแต่เป็นระดับ epic นะครับ เฮ้ย ตัวนี้ใหม่แกว่ะ สองพันห้าเองเว้ย เฮ้ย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  Spooky ห้าแสน เอาละมึงจับต้องได้ อันนี้จับต้องได้ครับผม อันนี้จับต้องได้ จับต้องได้ครับผม โอ้โห อีกแค่แสนเดียว แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เฟียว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 หัวนี้ยังไม่เกิดเลยอะนานมากนะครับ โอเค ดูเหมือนจะพร้อมแล้ว เฮ้ย ไข่ฮาโลวีน Spooky trick or treat จัดมาดิ จัดมาดิ เอาตัวอะไรออกดี ตัวนี้ออกแล้วกัน มึงโดดเด่นเกินไปแล้วนะครับ นี่ มึงต้องเอาตัวเด่นๆไว้ตรงนี้ สิบนาทีเจอกันน้อง rate มันออกง่ายอยู่นะ rate มันออกแบบไม่ขี้เหร่ขี้ลาอยู่นะ โอ้โหโอ้โห สองแสนห้า Legendary Diamond ครับเฟี้ยวเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวเฟี้ยวอยู่ตาตาตาซาฮูกำลังจะเกิดแล้วมา โอเค เราเริ่มอูฟูแล้วเราเริ่มอูฟูแล้วเงินสองแสนห้ายัง โอเคผมคิดว่าน่าจะพอละสองแสนห้า เรียบร้อย ไข่ Legendary Diamond มันคือตัวซ้ำนะแต่ว่ามันเป็น Diamond ไงคือตอนนี้ผมรอแค่อย่างเดียวเลยตอนนี้คือผมรอแค่อย่างเดียวคือรอไอหมอนี่มันฟักออกมาเท่านั้นอยากรู้มันจะเป็นตัวยังไงนะครับนะ ถ้าเป็น epic ขอติดสถานะเท่านั้นนะครับมา epic ธรรมดานี่ไปไกลๆเลย ตอนนี้เริ่มหยิ่งแล้วเริ่มหยิ่งแล้ว ขอจับต้องตัวสูงๆพอตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Spooky สองล้านห้าสองล้านห้าเรามีหวังวะคุณผู้ชม พอจับต้องได้ไหมสองล้านห้า โอ้โหตอนนี้ผมว่ามันอาจจะเกินเอื้อมเราไปปะวะสองล้านห้าเลยเหรอผมว่าต้องอัปเกรดว่ะ สองล้านห้าต้องอัปเกรดตัวพวกนี้เลยว่ะ ถ้าจะเอาสองล้านห้าเราต้องอัปเกรดตัวละครที่แบบระดับ epic อะ เพราะว่าระดับ epic มาทำเงินให้เราได้เยอะนะครับพอไหวอยู่ไหม ผมอยากเปิดว่ะผมอยากเปิดฟองนี้ว่ะสองล้านห้า rate แม่งดูดีจัดแหละ มันเกินฝันไปปะวะได้อยู่ผมว่าได้อยู่ แค่เราต้องรู้จักเก็บเก็บตังค์อะเอาง่ายๆคือเราแค่ต้องรู้จักเก็บหอมรอมริบอะเอาจริงๆไหม เพราะตอนนี้คือเราใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยเกินไปหน่อยวะ อัปเกรดสักนิดอัปเกรดสักนิด เนี่ยกูเริ่มใช้เงินอย่างเงี้ยเริ่มใช้เงินฟุ่มเฟือยอ่าหมดแล้วเหลือสองแสนนิดๆเราต้องอัปเกรดพวกมันเพราะว่ามันจะได้ทำตังค์ให้กับเราไง อาจจะต้องรออาจจะต้องรอหน่อย สี่แสนแล้วผ่านมายังไม่ครึ่งทางเลยเพื่อตัวสองล้านห้า ต้องคว้ามาให้ได้มันคือตัวอีเวนต์ไงถ้าเกิดอีเวนต์หายไปเนี่ยบางทีตัวละครพวกนี้อาจจะไม่มีโอกาสได้เลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น การที่เราแบบได้ไข่อีเวนต์มาเนี่ยเราควรคว้าไว้นะสรุปไม่ใช่ครับแม่งไม่ใช่ไข่อีเวนต์นะที่กูคิดไปเองนะครับ โอเคมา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  เก้าแสนแล้วตอนนี้เรามีเงินเก้าแสนแล้วมาพร้อมแล้วนะครับนะ เราจะมาเริ่มเปิดฟองนี้กันก่อนละกันนะแล้วค่อยไปเปิดอีกฟองหนึ่งซึ่งผมมาซื้อไว้แล้วนะครับแล้วก็ให้เวลาฟักมันเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลารอยังไงล่ะเออมาเริ่มกันเริ่มไป เฮ้ย เนี่ยมันคือตัวที่ผมไม่เคยเห็นว่ะ Trick and Treat ครับนี่มันคือตัวละครอีเวนต์โอ้โหดูดิแต่ให้เงินโคตรน้อยเลยร้อยห้าสิบเองครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปมันอยู่ข้างบนนะผมฟักไว้นะครับ ที่เพิ่งซื้อสดๆใหม่ๆเลยนี่ นี่ไอหมอนี่ไงนี่มาโอเค ลุย let's go โอ้โห อ๋อมันคือไอช้างแต่เป็นเวอร์ชันฮาโลวีนครับผมเนี่ยโอ้ยดูดิน่ารักนะครับ เนี่ยผมคิดว่าเกมนี้คือ ใครที่ชอบแบบนี้หรือแบบเกมฟักไข่อะไรเงี้ยนะเวลาแบบมีอีวงอีเวนต์อะไรเงี้ยรีบมาเก็บสะสมตัวพวกนี้ไว้เลยนะครับนี่เรามีแถมมีแถมมีแถมอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่แบบว่าระหว่างผมรอตังเนี่ยมันมีอีเวนต์เกิดขึ้นแล้วไข่มันกลายเป็นแบบนี้เว้ยเอามา black hole black hole ดูเลยนี่ เป็นหมูแบ็คโฮว่ะ เชี่ยโคตรเท่ครับ โคตรเท่ครับแม่งให้เงินเยอะกว่าตัวฮาโลวีนเนี่ยครับผมโอเค ดูดีโอเคครับผมว่างั้นก็พอแค่นี้แล้วกันเกมมันก็มีประมาณนี้แหละนะครับถ้าชอบหนึ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดหนึ่งจอร์ดี้มาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะหุ้ยเกิดอีเวนต์นะคุณผู้ชม ไปแล้วกันสวัสดีครับเฮ้ยอีเวนต์อะไรอีเวนต์ฮาโลวีนด้วยว่ะ